สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้า คำทำนายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มังกรไฟบรรลัยกัน เปิดคำทำนายแรกกับซินแสเข่งอาจารย์ชนทัศน์ฤทัยผ่อง ผู้อำนวยการสถาบันโหราศาสตร์และนักพยากรณ์แห่งประเทศไทย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่พยากรณ์เอาไว้ว่า เป็นปีแห่งมังกรไฟบรรลัยกันอาละวาดถล่มดวงเมือง ส่งผลให้เกิดความโกลาหลความขัดแย้งรุนแรงเกิดขึ้นในบ้านเมือง ไม่ว่าจะเป็นองค์กรราชการ วงการสงฆ์ วงการบันเทิง การล่มสลายของเศรษฐกิจ การเงิน การธนาคาร การประกัน เกิดความแตกแยกในสังคม วงการการเมืองระส่ำ เป็นปีแห่งการปะทะ มีผลกระทบที่สร้างความรุนแรง สร้างความโกลาหล สร้างความไม่ไว้วางใจ ให้เกิดความแตกแยกตลอดทั้งปี ดวงเมืองประเทศไทยตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันสามร้อยยี่สิบห้า เวลา หกนาฬิกาห้าสิบสี่นาทีปีขาน ธาตุน้ำปะทะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีมังกรไฟบรรลัยกัน ทำนายว่าจะเกิดปัญหาทางด้านของความขัดแย้งทางด้านของการเมือง งานราชการต่างฝ่ายต่างใหญ่ไม่ยอมกัน บ้านเมืองก็วินาศที่จะก่อให้เกิดการปะทะเกิดขึ้น สาเหตุเพราะต่างฝ่ายต่างแย่งความเป็นใหญ่ ทั้งพรรคการเมืองและองค์กรที่ตกอยู่ภายใต้อำนาจของอสุรกาย ดวงการเมืองมีเกณฑ์ความรุนแรงด้านของความแตกแยกทางการเมือง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้นำประเทศไทยตกดวงชะตาศัตรู ส่งผลให้เกิดความไม่ไว้วางใจในพรรคร่วมรัฐบาล จนอาจจะเกิดการเปลี่ยนตัวผู้นำกลางคัน ซึ่งผู้นำคนใหม่ที่จะมารับช่วงต่อ อาจจะเป็นคนเดิมที่เคยมีประสบการณ์มาแล้ว ทำนายตามเกณฑ์ดวงชะตาบ้านเมือง หากเกิดอุบัติเหตุทางการเมือง ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงตัวผู้นำกลางคัน จะส่งผลดี ย้อนคำทำนาย จะมีนายกคนใหม่ นอสตราดามุสเมืองไทย เตือนระวังเมษาสยอง ย้อนคำทำนายเตือนจากนอสตราดามุสเมืองไทย อาจารย์โสรัจจะนวลอยู่ ผ่านรายการไทยรัฐทอล์ก ดูดวงการเมืองยกระดับเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระวังการเคลื่อนไหวทางการเมือง มีดวงนายกคนใหม่ จับตานายกเศรษฐาทวีสินอยู่ไม่ครบวาระ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีดาวย้ายใหญ่มาก โดยเฉพาะ สิบเจ็ด ตุลาคม ราหูย้ายจากราศีเมษไปสู่ราศีมีน ตอนนั้นคือช่วงจัดตั้งรัฐบาล และปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีดาวที่คล้ายเป็นราหู คือดาวพฤหัส ซึ่งจะย้ายประมาณ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากนั้นจะมีเรื่องเข้ามามากมาย และวกไปเรื่องของสงครามโลกด้วย ถามต่ออีกว่า รัฐบาลคุณเศรษฐาจะอยู่ครบสมัยหรือไม่ ทำนายตามดวงดาวนอสตราดามุสเมืองไทยกล่าวว่าอันนี้ต้องดูตามวันเดือนปีเกิดของท่านด้วยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีที่สำคัญกับประเทศเราอาจจะมีการเคลื่อนไหวขึ้นมาและอีกหลายเรื่องแต่หากตามดวงดาวแล้วก็ไม่ครบวาระอันนี้พูดตามดวงดาวที่เห็นคือดาวพฤหัสเพราะดาวนี้คือดวงในประเทศจะเกิดการเคลื่อนไหวเรื่องของการเมืองอาจจะเป็นพรรคเดิมก็ได้แต่ว่าเป็นคนใหม่ขึ้นมาก็ได้ มีดวงเหมือนกันอาจจะเป็นเหตุการณ์ยุบสภาหรือไม่อย่างไรแต่ที่เห็นน่ะคือนายกรัฐมนตรีคนใหม่นั่นเองคำทำนายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีแห่งการปฏิวัติเศรษฐกิจรัฐบาลยังเหนียวฝ่ายค้านสายแข็ง คำทำนายของโหรฟองสนานจมรจันทร์แม่หมอสมัครเล่นเผยดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บ้านเมืองอยู่ในโหมดปฏิวัติเศรษฐกิจเรื่องร้ายอย่างกวนเมืองให้ระส่ำโดยภาพดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์และดาวทักษาจรสำคัญปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พฤหัสบดีจรวงเล็บห้าเดินในราศีเมษตั้งแต่ต้นปีถึงย้ายเข้าราศีพฤษภตั้งแต่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงสิ้นปี พระราหูจรวงเล็บแปดเดินในราศีมีนตั้งแต่ต้นปีถึงเริ่มเป็นกาลกินีจรตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระเสาร์จรวงเล็บเจ็ดเดินในราศีกุมตั้งแต่ต้นปีถึงสิ้นปีมีเดินผิดปกติ พระมฤตยูจรวงเล็บศูนย์เดินในราศีพฤษภมีเดินผิดปกติ ตั้งแต่ต้นปีถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมืองยังตกภูมิราหูวงเล็บแปด พฤหัสวงเล็บห้าเป็นกาลกินีจรถึงพระจันทร์วงเล็บสอง เป็นสีจรระหว่างวันเกิดเมืองคือ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงสิ้นปีเมืองอายุเต็ม สองร้อยสี่สิบสอง ปีย่าง สองร้อยสี่สิบสาม ทักษาจรตกภูมิศุกร์วงเล็บหก พระอังคารวงเล็บสามเป็นสีจรพระราหูวงเล็บแปดเป็นกาลกินีจรทำนายว่าตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปรากฏการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในเมืองรัตนโกสินทร์มีดังนี้ เรื่องร้ายที่น่าจับตามองตลอดปีมีโอกาสเจ็บหมู่ตายหมู่เสียหายวิบัติฉับพลันเศร้าเสียใจในวงกว้างจะเกิดเป็นละลอกละลอกทั้งจากอุบัติเหตุร้ายแรงอาวุธปืนระเบิดเลือดไฟพิษควันพิษเกิดได้ทั้งบนดินในน้ำลมอากาศไฟตัวอย่างคือการสังหารหมู่สามสิบแปดศพที่อำเภอนากลางหนองบัวลำพูเมื่อ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งรอบใหม่จะเกิดขึ้นเป็นละลอกละลอกปลายปีเกิดเหตุการณ์กราดยิงที่สยามพารากอนสถานการณ์จะซาไปก่อนจะเริ่มรอบใหม่ในปีต่อไปข้ามมาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เปิดคำทำนายโหรวารินปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฟังแล้วขนลุกทุกเรื่องจับตาการเมือง ที่ข่วงพระเจ้าล้านนา ตำบลดอนแก้ว อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ นายวารินบัววิรัตเลิศ หรือโหนวาริน โหนชื่อดังเจ้าของฉายาโหนคมช ประธานมูลนิธิ อาจารย์วารินบัววิรัตเลิศ และประธานมูลนิธิข่วงพระเจ้าล้านนา นำนิมนต์พระสงฆ์ประกอบพิธีทำบุญและไถ่ชีวิตโคกระบือ เนื่องในวันกองทัพไทย คำทำนายโหนวารินปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจพิธีต่างๆแล้ว เมื่อสอบถามถึงสถานการณ์และเหตุการณ์บ้านเมืองของประเทศไทยนั้น ทางโหนวารินเปิดเผยว่า เบื้องต้นยังคงยืนยันตามนิมิตที่ตัวเองได้เคยบอกไว้ตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาว่า เมื่อย่างเข้าสู่ช่วงปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้ว หลายสิ่งหลายอย่างจะดีขึ้นตามลำดับไปสู่ยุคศิวิไลย์ เพียงแต่ว่าให้ต้องระมัดระวังกันอย่างมาก ในเรื่องของภัยธรรมชาติและภัยสงคราม โดยในส่วนของภัยธรรมชาติมีสัญญาณปรากฏให้เห็นบ้างแล้ว และภาคใต้ถือว่าน่าเป็นห่วงที่สุด นอกจากนี้จะมีภัยแล้งด้วย แต่ไม่รุนแรง และเป็นไปตามฤดูกาล ขณะที่ภัยสงครามนั้นเริ่มก่อตัวแล้ว ในตะวันออกกลาง และอาจจะขยายวงต่อไปทางยุโรป คำทำนายการเมือง จับตาเมษายน หกเจ็ด ผู้นำที่แท้จริงจะปรากฏ สำหรับการเมืองนั้น โหนวารินระบุว่า ผู้นำประเทศและรัฐบาลในปัจจุบันนั้น แม้จะทำดีอยู่แล้ว แต่ยังไม่ดีที่สุด และยังไม่ใช่ผู้นำประเทศตัวจริง ที่จะนำพาประเทศไทยไปสู่ยุคศิวิไลย์ โดยมองเห็นว่า หลังจากเดือนเมษายน หกเจ็ด เป็นต้นไป ผู้นำที่แท้จริงที่มีหน้าที่ทำเพื่อประเทศชาติบ้านเมือง จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำพร้อมกับคณะผู้บริหารใหม่ ซึ่งในการเปลี่ยนผ่านดังกล่าวนี้ จะเป็นไปด้วยความยินดีพร้อมใจร่วมกันของทุกฝ่าย และปราศจากความขัดแย้ง หรือความรุนแรง เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติเป็นสำคัญทั้งนี้ ยังไม่ขอระบุว่าผู้นำตัวจริงคนที่ว่านี้เป็นผู้ใด บอกได้เพียงแต่ว่าเป็นผู้ชาย เวลานี้อยู่ในประเทศไทย และคนที่เห็นหน้าค่าตากันอยู่แล้ว